สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึง สิบ ข้อควรรู้ก่อนซื้อ Pentax สิบเจ็ด ข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของราคานะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าร้อย ยู เอส ซึ่งเป็นราคาขายที่ต่างประเทศนะครับ ส่วนที่ไทยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือเพิ่งเปิดราคามาแบบหมาดๆเลยนะครับ ข้อสองคือกล้อง Pentax สิบเจ็ด เป็นกล้องฟิล์มไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ เป็นกล้องฟิล์มแบบ half frame ซึ่งคำว่า half frame นี่ก็แปลได้ง่ายๆแบบตรงตัวเลยก็คือเป็นครึ่งเฟรมนะครับ เป็นครึ่งเฟรมของฟิล์ม สามสิบห้ามิลลิเมตรหรือฟิล์ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ เราจะเรียกอะไรก็ได้นะครับ เรียกฟิล์ม สามสิบห้ามิลลิเมตรก็ได้ หรือเรียกฟิล์ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งขนาดของภาพนะครับที่ปรากฏบนฟิล์มที่เราถ่ายมาเนี้ยจะมีขนาด ยี่สิบสี่คูณสามสิบหกมิลลิเมตร อันนี้คือเป็นแบบ full size ซึ่งต่อฟิล์มหนึ่งม้วนเนี่ยจะสามารถถ่ายได้ประมาณ สามสิบหก รูป ซึ่งถ้าเป็น half frame นะ เฟรมภาพที่ได้บนฟิล์มเนี่ยจะมีขนาด ยี่สิบสี่คูณสิบเจ็ดมิลลิเมตร คือความสูงเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ แต่ความกว้างเนี่ยจะไม่ได้ สามสิบหก แล้ว จะถูกแบ่งครึ่ง ซึ่งถ้าแบ่งครึ่งต้องเป็น สิบแปด ใช่ปะ อันนี้ไม่เป็น สิบแปด ครับ เป็น สิบเจ็ด เพราะว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างเฟรมนะครับ ก็จะเหลือ สิบเจ็ด มิล ซึ่งก็จะเป็นที่มาของชื่อกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ คือ Pentax สิบเจ็ด ก็คือเป็นความกว้างของเฟรมภาพนั่นเองที่ สิบเจ็ด มิล ซึ่งต่อฟิล์มหนึ่งม้วนนะครับ กล้อง half frame เนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้เป็น สอง เท่า จาก สามสิบหก ภาพใช่ไหมก็จะสามารถถ่ายภาพได้เป็น เจ็ดสิบสอง ภาพ ก็เหมาะกับยุคนี้นะครับ ยุคที่ฟิล์มราคาแพง การใช้กล้อง half frame ก็จะทำให้เราประหยัดเงินลงไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตอนหนึ่งม้วนเนี่ยก็จะเทียบเท่าเป็นสองม้วนโดยปริยายนะครับ จากได้ สามสิบหก รูปก็ได้เป็น เจ็ดสิบสอง รูป และข้อที่สามนะครับ ตัวกล้องจะไม่มีระบบ manual นะครับ ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและก็เป็นทั้งข้อจำกัด ข้อดีก็คือเราไม่ต้องคิดเอง กล้องจะคิดให้ ซึ่งตัวกล้องจะมีระบบถ่ายภาพให้ถึง สี่ ระบบนะครับ อันแรกเลยคือระบบ auto แล้วก็อย่างที่สองคือระบบโปรแกรม แล้วก็อันที่สามคือ shutter B แล้วก็อันที่สี่ก็คือ bokeh ซึ่งพี่ว่า bokeh mode นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าเราตั้งไปที่ bokeh mode นะครับ ตัวกล้องจะตั้งค่ารูรับแสงที่กว้างที่สุดไว้ตลอด ค่ารูรับแสงที่ได้จะคงที่นะครับที่ เอฟ สามจุดห้า ตลอดเวลา ส่วนข้อจำกัดของการไม่มีระบบ manual ก็คืออย่างที่บอกไปเราไม่สามารถควบคุมกล้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวกล้องจะมีระบบชดเชยแสงให้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการชดเชยแสงว่าอยากได้แสงมากแสงน้อย ซึ่งตัวปุ่มชดเชยแสงเนี่ยสามารถชดเชยแสงได้ถึงบวกลบสอง stop ถือว่าเป็นอะไรที่ทันสมัยนะ มีทั้ง bokeh mode แล้วก็มีทั้งชดเชยแสงในตัว ส่วนข้อที่สี่นะครับ ตัวกล้องไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ซึ่งเลนส์ที่ติดมากับกล้องเนี่ยเป็นเลนส์ fix ขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ค่ารูรับแสงกว้างที่สุดที่ เอฟ สามจุดห้า แล้วก็แคบที่สุดที่ เอฟ สิบหก นะครับ ซึ่งพอเป็น half frame และมุมองศาภาพที่ได้นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับเลนส์ สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ มาถึงข้อที่ห้านะครับ ระบบโฟกัสของกล้องก็จะเป็นระบบโฟกัสแบบ manual ซึ่งเป็นแบบ zone focus นะครับ มีทั้งหมด หก โซนนะครับ ก็จะแบ่งตาม ระยะใกล้ๆนะครับ อันแรกจะเป็นรูปดอกไม้เนี่ยก็คือระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ ยี่สิบห้า เซน แล้วก็เป็นรูปช้อนส้อมนะ food mode นะครับระยะโฟกัสอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับแล้วก็ระยะ portrait นะครับอยู่ที่เมตรยี่สิบ แล้วก็ถัดมาเป็นรูปคน สอง คนนะครับอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบ แล้วก็รูป สาม คนอยู่ที่ สาม เมตร แล้วก็ระยะสุดท้ายเป็น Infinity นะครับ แล้วก็ข้อที่ หก ก็คือในเรื่องของการตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ ตัวกล้องต้องตั้งค่า ไอ เอส โอ เองนะครับ ซึ่งจะมีค่า ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ซึ่งเวลาเราตั้งค่า ไอ เอส โอ เนี่ย เราต้องตั้งให้ตรงกับฟิล์มที่เราซื้อมา ถ้าสมมติว่าเราซื้อฟิล์มร้อยมา เราก็ตั้งค่า ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือตั้งค่าเดียวเลย เพราะว่ากล้องจะวัดแสงจากค่า ไอ เอส โอ ที่เราตั้งไว้ การถ่ายภาพด้วยระบบ auto หรือด้วยระบบโปรแกรมที่เราตั้งไว้นะครับ อันหนึ่งที่กล้องจะอ่านค่าคืออ่านค่าจากค่า ไอ เอส โอ นี่แหละ ถ้าค่า ไอ เอส โอ เราถูกต้องนะครับ แสงที่ได้ก็จะถูกต้อง แล้วก็ข้อที่ เจ็ด ก็คือตัวกล้องจะไม่สามารถถ่ายภาพได้ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ ต้องใส่แบตเท่านั้นถึงจะถ่ายได้ ซึ่งกล้องส่วนมากก็ต้องใส่แบตนะ ก็จะมีแค่กล้อง mechanic บางตัวที่ถ่ายได้กดชัตเตอร์ได้โดยที่ไม่ใช้ถ่าน ไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นบางตัวที่เป็นแบบ full mechanic ที่ไม่ต้องอาศัยถ่าน ไม่ต้องอาศัยแบตเตอรี่ แต่ตัวนี้ต้องใส่ถ่านนะ ซึ่งจะเป็นถ่านรุ่น ซี อาร์ ทู นะครับ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใกล้บ้านท่านหาไม่ยากครับ ส่วนข้อที่ แปด นะครับ ตัว body นะ ตัวสีเงินๆที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรง แล้วก็มีความเบานะครับ ซึ่งทำให้กล้องมีน้ำหนักเบาแค่ สองร้อยเก้าสิบ กรัม ถือว่าเบาอยู่นะ แล้วก็ข้อที่ เก้า นะครับ คือระบบฟิล์มจะเป็นระบบ manual ทั้งหมด ก่อนที่จะกดชัตเตอร์ถ่ายภาพนะครับ เราต้องขึ้นฟิล์มเองทุกช็อตนะครับ ไม่งั้นก็จะถ่ายไม่ได้ ต้องขึ้นฟิล์มก่อน แล้วก็พอถ่ายหมดนะครับ ซึ่งมือใหม่หลายคนนะ พี่เคยเจอแบบดึงฟิล์มจนฟิล์มขาดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะตรงที่ใกล้ๆที่ขึ้นฟิล์มนะครับ จะมีช่องนับจำนวนฟิล์มให้อยู่ และดึงไปได้อีกนิดหน่อยเนี่ย แล้วมันตึงๆมือนะครับ อย่าดึงต่อนะครับ เพราะว่าถ้าดึงต่อเนี่ยฟิล์มจะขาดมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ให้หยุด แล้วก็กดปุ่ม แล้วก็กรอ ซึ่งการกรอก็เหมือนกันนะครับ กรอก็เป็นระบบ manual ก็คือ ใช้มือหมุน กรอฟิล์มให้หมดนะครับ จนมันฟรีนะ จนมันฟรีจนรู้สึกว่าโล่งแล้วเออไม่มีฟิล์มแล้ว แล้วค่อยเปิดฝา แล้วค่อยเอาฟิล์มออกมานะครับ ไม่งั้นถ้าเราเปิดฝาก่อนที่จะกรอฟิล์มเนี่ย ภาพที่เราถ่ายก็จะโดนแสง แล้วก็จะทำให้ภาพเราเสียนะครับ แล้วก็ข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายก็คือกล้อง half frame เวลาถ่ายเราจะได้เฟรมที่ตรงกันข้ามกับการถ่าย อย่างถ้าสมมติว่าเราถือกล้องแนวนอนเนี่ย ภาพที่ได้จะเป็นภาพแนวตั้ง แต่ถ้าเราตั้งกล้องแนวตั้งเนี่ย ภาพที่ได้จะเป็นแนวนอน ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นได้อยู่แล้วในช่องมองภาพนะครับ พี่ว่ากล้อง Pentax สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเล่นสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะ พี่ว่าเป็นอะไรที่มันเติมเต็มอะแทนที่เราจะถ่ายภาพแบบจริงจังอยู่ทุกวันใช่ป่ะ พี่ว่าการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มนี่เป็นอะไรที่ได้ลุ้นอะได้สนุกอะมันเป็นงานอดิเรกอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ ซึ่งพี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้องฟิล์มเนี่ยไว้เยอะมาก ยังไงเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้นะ ถ้าหากใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูนะครับก็มีหลาย อี พี คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถจองได้ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ